นะอย่างเพื่อนบ้านเราเนี่ยต่อเติมคุณผู้ชมมาดูใกล้ๆนี่แตกหมดแล้ว อ่ะคือคือถามว่าทำไมผมผมสามารถวิจารณ์ได้ เพราะว่ารั้วฝั่งนี้เป็นรั้วบ้านผม ผมใช้คำว่าบ้านผมเพราะหลังนี้เป็นชื่อผม <laughs> นะ แอบอวดกันหน่อยแอบโม้กันนิดนึงนะขอให้มีบ้านสักหลังนึงเถอะแหมทำรับเหมามาตั้งนาน แต่ผมสามารถคอมเมนต์ได้นะรั้วตรงนี้เห็นนะเดินเข้ามาด้านในคุณผู้ชม พื้นตรงนี้โชคดีมากๆที่เขาโชคดีเลย โครงการนี้เขาติดปูนกาว แข็งแรง ไม่มีโป่ง ไม่มีกระเทาะไม่มีร่อน ไปซื้อบางโครงการรื้อทั้งหลังเลยพี่รื้อทั้งหลังเลยพี่รื้อหมดจริงๆคำถามคือไม่ซื้อได้ไหมก็อยู่ที่คุณจะนำเสนอคุณจะขายของ บางคนบอกว่าขายตามสภาพแต่เขากดราคาต่ำก็ไม่ต้องใส่อะไรก็ได้ แต่บางคนจัดเต็ม เช่นอ่ะติดนู่นติดนี่นะครับใส่เฟอร์นิเจอร์ อันนี้ก็ต้องมีการ บวกเพิ่มเนาะสวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่รายการบ้านร้างสร้างรายได้
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
จริงๆต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเมื่อกี้จะพูดว่าอยู่ที่หมู่บ้านใช่ไหมจริงๆอ่ะหมู่บ้านนี้ผมบอกชื่อได้นั่นก็คือ อินคอนเนเจอร์ ศาลายา อยู่ในโครงการฟอเล่ที่มีเซลล์คอนโดด้วยมีหมู่บ้านซิตี้เซนด้วยแล้วก็มีอินคอนเนเจอร์ที่เป็นบ้านแฝดกับบ้านเดี่ยวนะครับรายการนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมมาให้ความรู้และก็พามาดูกันว่าเทคนิคอะไรที่ผมมาขายบ้านได้เร็วขายบ้านได้ง่ายและต้องบอกอย่างนี้ว่าลูกค้าเนี่ยจะจองบ้านหลังนี้ตั้งแต่กำลังรีโนเวทคือเอาง่ายๆเลยช่างอ่ะกำลังทำอยู่แต่ลูกค้ามาเห็นแล้วลูกค้าบอกว่าขอจองเลยได้ไหมแต่ด้วยราคาที่ลูกค้าจะจองเนี่ยเป็นราคาที่กำลังจะต่อรองกันอยู่แต่เอาง่ายๆเลยว่าถ้าลูกค้าจองราคานั้นเนี่ยถามว่าผมขายได้ไหมผมก็ตอบเลยว่าผมขายได้แต่ยังไม่อยากขายเพราะว่าจริงๆแล้วบ้านหลังนี้ตอนเปิดโครงการคุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้นะว่าถ้าเป็นบ้านที่ราคาโปรโมชั่นหรือราคาเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีประมาณสักไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของในหมู่บ้านยกตัวอย่างเช่นหมู่บ้านเนี้ยเขามีราคาเริ่มต้นของบ้านแฝดไทยเนี้ยนะครับเป็นราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามจุดเจ็ดเก้า ฟังดีๆนะ สามจุดเจ็ดเก้า ตั้งแต่ประมาณ หก ปีที่แล้ว คุณคิดดูสิว่า สามจุดเจ็ดเก้า หก ปีที่แล้วนะครับผ่านมา หก ปีเงินเฟ้อก็ต้องบวกค่าแรงก็ต้องขึ้นค่าวัสดุก็ต้องขึ้นแต่ผมขายราคานี่เลย สามจุดห้าเก้า นะย้ำนะ สามจุดห้าเก้า ในราคานี้ถามว่าทำไมราคานี้ผมขายได้ เนื่องจากผมซื้อมาจากกรมบังคับคดี ในราคาที่ผมประมูลมาเนี่ยมันเป็นการแข่งขันสู้ราคากันมาถึงระระดับหนึ่ง และโอเคผมพอใจซื้อราคานี้ และผมก็ประเมินว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเรารีโนเวทนะครับด้วยงบประมาณเอาในใจเลยนะ ทาสีภายนอก ทาสีภายใน เปลี่ยนสุขภัณฑ์ เปลี่ยนอุปกรณ์บางอย่าง สุขภัณฑ์นี้อาจจะไม่ได้เปลี่ยนทั้งหมด บางตัวใช้ได้ผมก็ไม่เปลี่ยนนะครับ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยผมประมาณไว้ในใจว่าอะถ้าดูเดินดูจากภายนอกนะบังคับคดีไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ต้องบอกก่อนนะบังคับคดีนี่เข้าไปไม่ได้นะ ดูจากภายนอกยืนกอดอกแล้วมองอย่างนี้อ่าราคาเท่าไหร่ให้ทาย ผมตีไว้ในใจว่าหลังเนี้ยเบ็ดเสร็จ let's say ว่าอ่ะนึกไว้ในใจนะสัก สามสี่แสนไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าในใจนะ แต่ก็โชคดีตรงที่ว่าพอเดินเข้ามาในบ้านเนี่ยพื้นรอบบ้านอ่ะตอนแรกนะผมบอกให้ทรุดหมดเลย ต้นไม้ที่ขึ้นปกคลุมหญ้าเต็มไปหมด ผมทำการปรับพื้นด้วยหินเกล็ดอ่ะคุณมาดูอันนี้คือหินเกล็ด ปัจจุบันนิยมมากๆ บอกให้เขาเอาไปจัดสวน พวกสวนหินสวนเซนสวนอะไรต่างๆ หินเกล็ดเนี่ยมันจะมันจะแบบมันสามารถเดินด้วยเท้าเปล่าได้แต่มันจะเจ็บนิดนึงนะแต่ถ้าเป็นก้อนใหญ่อะมันจะไม่ค่อย work มันจะเจ็บกว่า แต่อันเนี้ยมันอาจจะทิ่มหน่อยแต่ว่ามันเดินได้นะครับแต่ก็ไม่แนะนำใส่รองเท้าดีกว่า ซึ่งมองมามุมนี้นะครับช่างเนี่ยเขากำลังโป๊เก็บรอยแตกร้าวอยู่ คุณผู้ชมดูสิเราตั้งนั่งร้านเนี่ยสูงขนาดเนี้ยช่างนั่งอยู่ข้างบนนู้นเลยนะ <laughs> ต่างจากผมคือขึ้นไปแบบสูงมากแล้วก็เสี่ยงภัยเสี่ยงอันตรายนะครับในการเก็บโป๊เนี่ยถามว่าถ้าเราแบบมักง่ายเลยนะเอาแบบช่างแบบไม่ต้องสนใจอะไรเลยเนี่ยรอยแตกอะถ้ารอยแตกมันไม่มีการโป๊สีขาวเนี่ยรอยแตกคุณจะไม่เห็น ยกตัวอย่างเช่นอย่างตรงนี้นี่มุมนี้มันมีรอยแตกเห็นไหมบางๆเห็นนะอ่ะถ้ามองแบบจ้องๆอาจจะเห็นแต่ถ้ามองแบบผ่านๆไกลๆเนี่ย มองแทบไม่เห็นหรอกนะครับแต่เราสามารถเนี่ยไม่ต้องโป๊ได้ไหมมันจะมีสีบางตัวที่อ้าวลบรอยแตกร้าวคือกลิ้งทับได้เลยกลิ้งทับรอยแตกร้าวได้เลย ผมเคยซื้อมาแต่ก็ไม่ work เอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ back to basic นะฮะเราโป๊ด้วย acrylic sealant เนี่ยจบกว่านะครับรอยแตกพวกนี้คุณจะไปโป๊ด้วย พี ยู บางชนิดเนี่ยมันทาสีทับไม่ได้ หรือถ้าทาทับได้เนี่ยมันจะกระดำกระด่างอย่างแน่นอน ดังนั้นเนี่ย acrylic sealant คือค่อนข้างตอบโจทย์ที่สุดแล้ว เราโป๊เสร็จเรียบร้อยรอแห้งแห้งเสร็จเราขัดด้วยกระดาษทราย จากนั้นทาสีรองพื้นปูนเก่านะครับซึ่งทั้งหมดนี้เลยนะครับช่างจะเก็บรอยโป๊รอยแตกร้าวรอบบ้านเลยคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งก่อน ทีนี้ ต่อมานะครับในการ renovate ที่ผมบอกว่างบประมาณประมาณนี้เนี่ยทำอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นเนี่ยที่ผมบอกผมปรับพื้นรอบบ้านไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะพาเดินวนไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้เข้ามาที่หน้าบ้านกันก่อน หน้าบ้านเนี่ยกระเบื้องพื้นตรงนี้ผมไม่รื้อออก เพราะเป็นกระเบื้องที่ราคาค่อนข้างสูงมี texture ดีแล้วก็ไม่ลื่นด้วยนะครับที่สำคัญก็คือตรงนี้เราขัดด้วยน้ำยาขัดกระเบื้อง และขูดยาแนวใหม่ทั้งหมดนะสามารถทำได้เช่นเดียวกัน เดินเข้ามาด้านในคุณผู้ชม พื้นตรงนี้โชคดีมากๆที่ว่าโชคดีเลย โครงการนี้เขาติดปูนกาว แข็งแรง ไม่มีโป่ง ไม่มีกระเทาะไม่มีร่อน ไปซื้อบางโครงการรื้อทั้งหลังเลยพี่รื้อทั้งหลังเลยพี่รื้อหมดจริงๆ แต่อันนี้กระเบื้องยังดีอยู่ ขัดหน้ากระเบื้องได้หนึ่งรอบ ซึ่งเจ้าของบ้านเดิมคงไม่เคยขัดอยู่แล้ว และสองขูดยาแนวลงยาแนวใหม่ ตรงนี้ค่าใช้จ่ายไม่เยอะ พอมาดูด้านในคุณผู้ชม สังเกตนะหน้าตรงหน้าต่างอะไรเนี่ยเราเก็บงานทำความสะอาดไปแล้วหนึ่งครั้งมันจะไม่สกปรกไม่ดำตรงนี้ทำได้ถ้ามุ้งลวดขาดซ่อมมุ้งลวดได้มุ้งลวดเนี่ยสามารถซื้อมาเปลี่ยนได้วิธีการเปลี่ยนไม่ยากมีโอกาสทำคลิปวิดีโอสอนนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้ช้อปปิ้งออนไลน์มีขายอ่าตรงนี้โคมไฟโคมไฟจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยต้องบอกให้เลยว่ายังไม่ได้เปลี่ยนแต่ถ้าไฟมัน drop มันไม่สว่างถ้าคุณทำบ้านขายเนี่ยผมแนะนำให้เปลี่ยนดีกว่าโคมเนี้ยราคาไม่เท่าไหร่นะครับเริ่มต้นประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเนาะซึ่งตรงนี้ดาวไลท์ตรงนี้เนี่ยจะเป็นไฟ แอล อี ดี หรือที่เรียกว่าไฟไฟเส้นนะซ่อนเอาไว้เป็นดาวไลท์ฝ้าหลุมตรงนี้ซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับยาวประมาณสิบเมตรนะครับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทโดยประมาณคุณเลือกสีได้ด้วยเดี๋ยวนี้มันมีรีโมทเปลี่ยนสีด้วยนะครับเดินมาทางนี้คุณผู้ชม เคาน์เตอร์ครัวไม้พวกนี้ผมบอกได้เลยว่าไม้พวกนี้อ่ะมาดูตรงนี้เป็นไม้กระดาษอัดไม่ใช่ไม่ใช่แบบ เอ็ม ดี เอฟ หรือ เอช เอ็ม อาร์ นะเป็นไม้กระดาษอัดดังนั้นเนี่ยปัญหาคือนี่ถ้าโดนน้ำมันจะพองมันจะแตกนะครับตรงนี้โอ้โหหมุนสามร้อยหกสิบองศาเห็นไหมมันจะพองมันจะแตกแล้วก็ขึ้นเชื้อราแล้วก็มันจะผุด้วยนะครับซึ่งต้องบอกกันเลยว่าแผงเนี้ยเราอาจจะต้องรีโนเวทใหม่หรือทำการโป๊เพื่อที่จะเสริมความแข็งแรงของตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับตรงนี้คงไว้ไม่เปลี่ยนอยู่แล้วเดี๋ยวเราเอาน้ำยาขัดคราบตะกันเดี๋ยวเงาอย่างแน่นอนแต่เตาแก๊สต้องซื้อมาเพิ่มให้ลูกค้านะครับคำถามคือไม่ซื้อได้ไหมก็อยู่ที่คุณจะนำเสนอคุณจะขายของบางคนบอกว่าขายตามสภาพแต่เขากดราคาต่ำก็ไม่ต้องใส่อะไรก็ได้แต่บางคนจัดเต็มเช่นอ่ะติดนู่นติดนี่นะครับใส่เฟอร์นิเจอร์อันนี้ก็ต้องมีการ บวกเพิ่มเนาะเดินเข้ามาด้านในห้องน้ำตรงนี้ ผมว่าสุขภัณฑ์เนี่ยยังดีอยู่เลยแล้วก็ต้องบอกว่าสายชำระเนี่ยไม่มีแล้วก็ซื้อมาเปลี่ยนซื้อมาใส่ได้ฝารองนั่งจริงๆแล้วควรเปลี่ยนทุกหลังเพราะว่าฝารองนั่งราคาไม่แพงมากนะครับเดินขึ้นมาด้านบนกันบ้างบันไดอ่ะกระโดดโอ้โห ต้องบอกว่าบันไดยังดีอยู่แต่สิ่งที่ผมบอกว่าไม่ค่อยชอบก็คือมันเป็นบันไดที่แบบ พื้นไม้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้ไม้ยางอ่ะเป็นไม้เนื้ออ่อนแต่ต้องบอกให้เลยว่าไม้พวกนี้ปลวกชอบ อันเนี้ย โชคดีที่ปลวกยังไม่กินแล้วก็ต้องบอกว่าโชคดีที่มันยังใหม่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราเคลือบวานิชรอบเดียวสวยเลยแต่ก่อนเคลือบขัดก่อนนิดนึง ขึ้นมาข้างบนเห็นพื้นลามิเนตตรงนี้โล่งโล่งโล่งใจไปนิดนึงเพราะว่ายังไม่มีจุดไหนที่บวมเลยนะครับเข้ามาห้องนี้เป็นห้องนอนเล็กกันก่อน ห้องนอนเล็กเนี่ยต้องบอกให้เลยว่าเราทำการทาสีขาวใหม่ทั้งหมดเลยนะนี่เห็นนะโป๊นะครับตรงนี้มีเคยมีแอร์อยู่นะโป๊ปิดรอยเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็ต้องบอกให้เลยว่าทาสีขาวใหม่ทั้งหมดประตูผมแนะนำนะถ้าเป็นประตูไม้พวกนี้ทาสีได้แต่ถ้าเป็นพลาสติกก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องใช้สีตัวพิเศษเดี๋ยวนี้มีสีทาทาพลาสติกแล้วด้วยนะครับแต่อาจจะแพงนิดนึงเนาะเดินมาทางนี้ก่อนนะครับทางนี้เป็นอีกห้องนอนหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าเราเก็บสีใหม่ไปแล้วหนึ่งรอบแต่ยังไม่เสร็จนะตรงนี้ก็คือเบเบเลยไม่ได้ทำอะไรเลยส่วนมากผมจะรีโนเวทเนี่ยให้กลับคืนสู่สภาพเดิมเหมือนบ้านมือหนึ่งดังนั้นเนี่ยบ้านมือหนึ่งลูกค้าเขามีโอกาสไปทำอะไรได้หลายอย่างทีนี้คำถามคือแล้วแบบนี้ลูกค้าเขาจะเอาเงินที่ไหนไปต่อเติมบ้านถูกไหมดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องทำให้มันมีแก็บราคาที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเอาไป มีส่วนต่างในการไปทำบ้านได้นะครับห้องน้ำเครื่องทำอุ่นถอดแล้วนะครับไม่มีตรงนี้ตรงนี้สามารถซื้อมาใส่ได้นะครับโชคดีมีวาล์วอยู่นะครับฝักบัวซื้อมาใส่ได้อะไรได้นะครับสุขภัณฑ์อย่างที่ผมบอกเนาะอันนี้เป็นอะไร soft close นะแต่ฝารองนั่งมันเริ่มสกปรกแล้วตรงนี้ก็เปลี่ยนได้นะครับส่วนมากแล้วลูกค้าเขาไม่ชอบใช้ฝารองนั่งซ้ำกับใครเนาะอ่ะส่วนผ้าม่านจริงๆอ่ะมันมีผ้าม่านเนาะแต่เราอ่ะทำการถอดหมดคำถามคือแล้วทำไมไม่แถมให้ลูกค้าจริงๆอ่ะมันถูกการใช้งานมาแล้วส่วนมากแล้วผมจะไม่ค่อยแถมแต่ถ้าลูกค้าอยากได้สุดท้ายแล้วนะครับคนที่ขายบ้านที่เขาแถมแถมให้คุณเนี่ยเขาก็บวกไปต้นทุนทั้งหมดนะครับอ่ะมาวอลเปเปอร์กันบ้าง วอลเปเปอร์ผมบอกว่าห้องนี้ผมขอช่างแล้วกันช่างห้องนี้ไม่ต้องทาสีนะเดี๋ยวเก็บวอลเปเปอร์เอาไว้คือเสียดายวอลเปเปอร์อ่ะเห็นไหมตรงนี้เจาะแอร์เจาะอะไรเขาโป๊เขาอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะโอ้แต่ผมแบบในใจบอกตัวเองนะโหเสียดายวอลเปเปอร์อ่ะเนี่ยมันมีรอยเจาะแล้วคุณผู้ชมถามว่ารอยเจาะพวกนี้ลูกค้ามาดูแล้วสะเทือนใจนะแต่คำถามคือคุณต้องติดผ้าม่านไหมล่ะถ้าติดคุณก็ต้องเจาะอยู่ดีนะครับแต่จะถามคุณผู้ชมว่าห้องนี้ควรรื้อวอลเปเปอร์ไหมเพราะวอลเปเปอร์ยังใหม่มากๆใหม่กริบเลยนะนี่ใหม่กริบเลยอ่ะมีขาดนิดนึงตรงนี้นิดนึง โอ้โหแล้วก็ต้องบอกว่า ถ้าผมรื้อวอลเปเปอร์แล้วผมต้องเสียเรื่องของน้ำยาลอกวอลเปเปอร์อีกนะแล้วก็เสียเรื่องของสีรองพื้นแล้วก็ทาสีใหม่ค่าแรงช่าง เนาะแล้วห้องนี้ก็ต้องตีประมาณคร่าวๆว่าเอาในใจแล้วกันนะเฉพาะห้องเดียวนะ น้ำยาลอกค่าแรงลอกค่าแรงก็ตีไปสักหนึ่งวันลอกเพราะว่าลอกยากมากๆนะทาสีรองพื้นปูนเก่ารอแห้งเสียเวลาไปอีกวันนึง นะแล้วก็ทาสีจริงอีกสองรอบใช้เวลาเบ็ดเสร็จห้องเนี้ยนะห้าวันแต่ไม่ใช่ห้าวันทำทั้งวันนะอาจจะไปทำอย่างอื่นเช่นทำห้องนี้เสร็จอ่ะรอห้องนี้สีแห้งรอน้ำยามันทำปฏิกิริยาเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วค่อยวนกลับมาทำแบบเนี้ย process แบบเนี้ยใช้เวลาประมาณที่จะต้องรอไปรอมาเนี่ยสี่ถึงห้าวันนะครับทีนี้คำถามต่อมาคือแล้ว คุณทาเช้าแล้วตอนเย็นคุณมาเก็บงานได้ไหมได้ได้เหมือนกันแต่ด้วยด้วยเขาเรียกว่าปฏิกิริยาเนี่ยบางทีมันอาจจะเช้ากี่โมงแหละมันอาจจะยังทำงานไม่เต็มที่ตรงนี้ต้องดูไว้นะดังนั้นห้องนี้ผมประเมินคร่าวๆว่า สี่ถึงห้า วันใช้งบประมาณตีไปสัก สีถังหนึ่งก็ สองพัน เนาะตีไปสัก เจ็ดแปดพัน อันนี้คือต้นทุนช่างจริงๆโดยประมาณเนาะรวมถึงค่ารถค่าแรงค่าอะไรด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าอย่างห้องนี้ไม่มีวอลเปเปอร์อันนี้ง่ายกว่าทีนี้ มันติดพันไงมันติดพันจากอะไรนี่ข้างนอกเขาลูกค้าท่านเก่าท่านเจ้าของบ้านท่านเก่าเนี่ยติดมาหมดเลยมันก็จะดูสวยดูมีมิติเห็นไหมอ่ะโถงแล้วก็เป็นวอลเปเปอร์ทั้งหมด นะครับทีนี้วอลเปเปอร์เนี่ยผมบอกให้เลยว่าผนังสูงๆแบบนี้ถ้าโครงการเขาทำไม่เก่งเนี่ยผนังมันจะผิวบางโครงการเขาเลยเอาวอลเปเปอร์เนี่ยมาปิดปัญหาตรงนั้นนะครับอันนี้ก็แอบมีผิวหน่อยนึงที่ผมเห็นแต่ก็ไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับนิดหน่อยเนาะ อ่ะโอเคข้างบนข้างล่างประมาณนี้นะครับลงมาข้างล่างนะครับเดี๋ยวเราจะไปอีกทางหนึ่งอีกทางหนึ่งเนี่ยที่ผมบอกว่าเดี๋ยวเราจะเดินรอบบ้านเนาะซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยเมื่อพาลูกค้ามาดูเนาะก็คือทางบริษัทเราเนี่ยก็มีเซลล์นะ อ่ามีเซลล์มีคนขายก็คือให้น้องๆในบริษัทเนี่ยช่วยกันขายเขาแบบเป็นบ้านของอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นบ้านของบุคคลบ้างเป็นบ้านของบริษัทบ้างนะครับแต่เรายังไม่ได้แบบทำแบบว่าจริงจังแบบเหมือนบริษัทขายบ้านอะไรประมาณนั้นแต่เราเน้นรีโนเวทบ้านอ่าต้องบอกอย่างนี้นะอย่างตรงนี้เนี่ยพื้นเดิมเนี่ยทรุดแต่เราเอาหินเกล็ดเนี่ยลงคำถามคือแล้วคุณโบ๊ทลงแบบนี้อนาคตจะทรุดไหมทรุดเหมือนกันโครงการมือหนึ่งเขาก็เอาแค่ทรายลงทรายเนี่ยราคาถูกกว่าหินเกล็ดดังนั้นเนี่ยต้องบอกให้เลยว่าอะไรก็แล้วแต่มันจะทรุดไปตามสภาพแต่คำถามคือถ้าลูกค้าสนใจต่อเติมยกตัวอย่างเช่นต่อเติมหลังบ้านแบบเนี้ยอ่าทำเป็นอะไรห้องครัวใช่ไหมห้องครัวลงเสาเข็มมีเคาน์เตอร์เสาเข็มที่แนะนำก็จะเป็นเสาเข็มไมโครพายนะอย่างเพื่อนบ้านเราเนี่ยต่อเติมคุณผู้ชมมาดูใกล้ๆนี่แตกหมดแล้ว อ่ะคือคือถามว่าทำไมผมผมสามารถวิจารณ์ได้เพราะว่ารั้วฝั่งนี้เป็นรั้วบ้านผม ผมใช้คำว่าบ้านผมเพราะหลังนี้เป็นชื่อผม <laughs> นะอ่าแอบอวดกันหน่อยแอบโม้กันนิดนึงนะขอให้มีบ้านสักหลังนึงเถอะแหมทำรับเหมามาตั้งนานแต่ผมสามารถคอมเมนต์ได้นะรั้วตรงนี้เห็นนะเพราะว่ามันเป็นรั้วร่วมดังนั้นเนี่ยเขาไม่ควรที่จะมาเกาะรั้วแบบนี้และตรงนี้คุณผู้ชมดูสิ อ่ะมันมีโอกาสนะมันมีโอกาสที่นะจะดึงรั้วเนี้ยล้มไปฝั่งนู้นถ้าเอาเกาะกันดีนะมันแตกแยกออกจากก่อนนะถ้ามันไม่แตกไม่แยกแล้วรั้วมันเอ็นไปเนี่ยผมบอกให้เลยว่า ค่าซ่อมรั้วแพงมากเพราะว่ามันไม่สามารถเอาเครื่องจักรเข้ามาได้ นะเครื่องจักรก็อาจจะแมคโครเล็กเต็มที่มันมุมนี้มันจะเลี้ยวได้หรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังดังนั้นเวลาต่อเติมลงเสาเข็มทีเดียวทำให้จบแล้วก็อย่าไปฝากกับรั้วนะครับเว้นออกมาห้าสิบเซนไม่ห้าสิบเซนก็ยี่สิบเซนก็ได้สิบเซนก็ยังดีแต่อย่าเอาไปเกาะนะครับอันนี้ฝากเอาไว้ต่อเติมบ้านหลังบ้านแบบนี้ถ้าผมจะต่อเติมให้ลูกค้าสมมุตินะทำห้องครัวหลังบ้านเอาขนาดนี้เลยสิบคูณสองเมตรเลย ราคาแพ็กเกจเราอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทคือลูกค้าไม่ต้องจ่ายอะไรแล้วนะก็คือเป็ดเสร็จได้ห้องครัวไปเลยทีนี้คำถามคือแล้วบ้านหลังนี้ผมขาย สามจุดห้าเก้า แล้วกู้ได้เท่าไหร่ บ้านหลังนี้กู้ได้ประมาณสี่ล้านโดยประมาณอ่ะผมใช้คำว่าประมาณเลยนะเพราะว่าราคาที่เปิดตัว สามจุดเจ็ดเก้า โครงการเมื่อหกปีที่แล้วเนี่ยนะครับยังไงราคาประเมินมันก็ต้องปรับขึ้นตามสภาพโครงการซึ่งราคาเปิดตัวเนี่ยไม่ได้มีจำนวนหลังมากขนาดนั้นอาจจะมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบดังนั้นบ้านหลังนี้อาจจะซื้อมาจริงๆอ่ะก็ประมาณสามปลายๆโดยประมาณบวกกับภาษีหกปีบวกกับนู่นนี่นั่นบวกกับเอ่อเงินเฟ้ออะไรก็แล้วแต่นะครับราคาก็จะขึ้นนะโดยประมาณก็ประมาณสักสี่ล้านขาย สามจุดห้าเก้า แต่ตอนนี้มีลูกค้ามาต่อผม สามแสน เลยนะครับเป็น สามจุดสองเก้า แล้วก็บอกว่าโอ้โหพี่เพิ่งรีโนเวทงั้นพี่รอรีโนเวทเสร็จก่อนแล้วพี่ค่อยมาดูใหม่นะสุดท้ายแล้วถ้าลูกค้าเขาอยากได้จริงเรายินดีพูดคุยให้จบในระหว่างเขาเรียกว่าคนละครึ่งทางหรือยังไงก็ได้ถ้าเราโอเคเขาโอเคส่วนมากจะจบง่ายนะครับอันนี้ยกตัวอย่างทีนี้ใครอยากจะซื้อบ้านเรามีหลายโครงการเลยนะครับแอดไลน์มาได้ แอท ไอ บี Asset นะครับหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม แปด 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 นะครับอีกช่องทางหนึ่งคุณผู้ชมเป็นช่องทางหลักของผมเลยในการทำมาหากินประกอบวิชาชีพนั่นก็คือต่อเติมบ้านนี่เลยต่อเติมบ้านรีโนเวทบ้านนะอันนี้ทำงานจริงซื้อบ้านของตัวเองมาทำจริงๆนี่เห็นไหมโป๊ขัดอะไรพวกนี้เราทำหมดเลยนะทาสีรั้วเก็บงานรั้วอันนี้รั้วเพิ่งทาสีใหม่เห็นนะดูใหม่ดูอะไรเลยนะครับ งานประเภทนี้ยินดีรับนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ผมไปพบลูกค้าด้วย เช่น ลูกค้าบ้านไหนที่รีโนเวทจำนวนมากนะครับ เช่นทำหน้าบ้านด้วยทำข้างบ้านด้วยทำหลังบ้านด้วย ทาสีภายนอกภายในด้วย แบบเนี้ยผมอาจจะไปพบคุณลูกค้าด้วย ต้องบอกงี้ก่อนว่าเราเนี่ยปัจจุบันเราทำการ audit สุ่มนะครับ ไปหาพนักงานที่ไปสำรวจหน้างานที่บ้านคุณลูกค้า แล้วก็ไปเซอร์ไพรส์ทั้งพนักงานเราแล้วก็เซอร์ไพรส์คุณลูกค้าด้วยนะครับ และถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรีโนเวทบ้านหรือต่อเติมบ้านก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับเผื่อมีโอกาสได้พบกันครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลย และใครสนใจบ้านหลังนี้อย่าลืมติดต่อเข้ามาเช่นเดียวกันนะ อีกประมาณสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เสร็จแล้วนะครับแล้วมาดูตัวอย่างจริงกัน ไม่ซื้อไม่ว่ามาดูผลงานรีโนเวทของจริงก็ได้อ่ามาดูผลงานรีโนเวทของจริงของเราก็ได้ว่าเรารีโนเวทบ้านเราขายแบบนี้ แล้วเรารีโนเวทบ้านคุณลูกค้า จะเอาดีกว่านี้ก็ทำได้ แต่เอาแย่กว่านี้ไม่ทำให้อ่าประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชม โอเค ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ